มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สิ้นบิ๊กสุพลเอกสุจินดา อดีตนายก ถึงแก่อสัญกรรมในวัย 91 ปี วันที่ 10 มิถุนายน 2568 พลเอกสุจินดาคราประยูร อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 19 ถึงแก่อสัญกรรมอย่างสงบ ในวัย 91 ปีด้วยโรคชราที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เมื่อเวลา 1:57 น.บิ๊กสุเคยดำรงตำแหน่งสำคัญทางทหารและการเมือง เป็นหนึ่งในสมาชิกคณะรสช.ผู้อยู่เบื้องหลังรัฐประหารในปี 2534 ก่อนขึ้นเป็นนายกคนนอกในปี พ.ศ. 2535 และลาออกหลังเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ ชีวิตคู่กับคุณหญิงวันนีผู้ล่วงลับในปี 2564 เป็นที่จดจำในสังคมโดยเฉพาะลีลารำหงเหินและวาทะฝันว่าเหาะข้ามภูเขา7ลูก นายกคนที่ 19 เสียชีวิตแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ